ครับก่อนถึงน้ำตกแม่กรณ์นะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เราก็จะปะ จุดพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ของพี่น้องประชาชน ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านปางปาอ้อนะครับ ก็ จุดนี้ก็จะอยู่ห่างจากก่อนจะถึงน้ำตกขุนกรณ์ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับเราก็จะปะ จุดท่องเที่ยวนะครับ นักกินนักดื่ม จะผ่านไปได้นะครับที่นี่นะครับ ก็จะเป็นจุดแพ แพน้ำนะครับ ด้านล่างนะครับมีให้เจ้า นั่งรับประทานอาหารนะครับสั่งอาหารได้ แล้วก็ ตอนริม ถนนก็จะมีร้านรวงต่างๆมากมายนะครับจำหน่ายอาหารจะเป็นอาหารพื้นเมืองนะครับ คือไก่ย่างปลาเผาส้มตำ เครื่องดื่มนะ แล้วก็ผลไม้หลากไม้ก็มีตัวนะครับ ก็ มีที่นั่งนะครับเป็นแพนะครับ แพริมน้ำนะครับ อ่าก็จะมีสแลน ป้องกันแดดด้วยนะครับ ก็จะเข้าสู่ ฤดูร้อนนะครับ ทุกคนก็จะหาที่ ท่องเที่ยวที่มัน เป็นลมเป็นเย็นเป็นเย็นสบายสบายนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนี่ก็จะเป็น แพริมน้ำนะครับ สั่งอาหารกินกับเพื่อนกับฝูง เพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับ ก็ มีเด็กๆกับปลามาได้นะครับ มาเล่นน้ำน้ำมันตื้นๆนะครับน้ำมันลึก แต่น้ำจากน้ำตกขุนกรณ์นะครับ ใสสะอาดนะ ช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูร้อนก็ จะมีคนมาแอว มาพักผ่อนหย่อนใจกันนักอยู่ ด้านหน้าก็จะเป็นร้านเป็นรวงนะครับ ขายส้มตำขายไก่ย่าง ข้าวเหนียวนะครับแล้วก็มีที่จอดรถมีห้องน้ำบริการตัว นะครับมีปลาเผา นะ อย่างนี้ก็จะมี ไก่ปิ้งปลาเผา ไก่ย่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแพ ท่านสามารถสั่งอาหารนะครับนั่งรับประทาน ได้นะครับ นั่งเต็มที่นะฮะ ตลอดทั้งวันก็ได้นะครับ ขอให้ลมให้เงาดีนะครับไม่ต้องกลัวห้อนนะฮะมานะครับ ลำลำธารลำห้วยนี่ก็มาจากน้ำตกขุนกรณ์นะครับ ไหลมาจากน้ำตกขุนกรณ์
บ้านก่อน บ้านก่อน ห้าสิบบาท